สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งผู้จัดการร้านนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อคู่ค่ะ แล้วก็ร้านคิมูระดอนนะคะ ที่สยามพารากอน แล้วก็สาขาไอคอนสยามนะคะ งานนี้รับวุฒิตั้งแต่ปวสขึ้นไปเลยค่ะ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี เพื่อนๆคนไหนสนใจไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ บริษัทเกษมกิจค่ะ เปิดรับสมัครผู้จัดการร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อคู่ และคิมูระดอนนะคะ ประจำสาขาสยามพารากอนค่ะ แล้วก็ที่ไอคอนสยาม โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ วุฒิปวสถึงปตรีค่ะ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะคะ มีประสบการณ์ผู้จัดการร้านอาหาร ห้า ปีขึ้นไปค่ะ มีทักษะในการควบคุมดูแลอบรมพนักงานได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์สอง สองสามสาม แปดเก้าแปดเก้า นะคะ หรือ ศูนย์เก้าหก ค่ะ เจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์สามหก ติดต่อคุณชนทิชานะคะ หรือจะส่งประวัติการสมัครงานค่ะ รูปถ่ายแล้วก็เงินเดือนที่คาดหวังไปที่อีเมล job at เกษมกิจ ดอท คอม นะคะ ตามที่เราแปะไว้ให้ในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณสมบัติตรงนะคะ อย่าลืมค่ะ สมัครเข้าไปกันเยอะๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ